เราจะไปขับรถเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ แล้วดูสิว่าเราจะไปจบที่ไหน เลี้ยวซ้ายอย่างเดียวห้ามเลี้ยวขวา แต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเลี้ยวทุกซ้ายที่เจอนะ แล้วก็พอพระอาทิตย์ตกหมดวันเมื่อไหร่ก็คือถือว่าจบ ไป ตอนนี้เราก็เริ่มจากการมารับตากล้องก่อนนะคะ ซึ่งจากการที่ขับจากบ้านเรามาปิ่นเกล้าเนี่ยก็ได้ความว่าไม่ควรจะเริ่มเลี้ยวซ้ายจากในกรุงเทพเพราะว่าน่าจะไปไม่ถึงไหนตรอกซอกซอยมันซอกแซกมาก เราก็เลยจะขับไปจังหวัดที่ใกล้ปิ่นเกล้ามากที่สุดนะตอนนี้ก็คือนนทบุรีคือขับออกไปนิดเดียว
เวลาจะไปไหน สิ่งแรกที่พวกเราทำคือขับรถแล้วไปให้ถึงที่ใช่ไหม เราแทบจะไม่นึกถึงการเดินทางแบบอื่นด้วยซ้ำ แต่เมื่อก่อนบางกอกเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเวนิสตะวันออก การเดินทางที่สะดวกที่สุดในยุคนั้นคือการใช้คลองที่มีอยู่เต็มไปหมดทั่วกรุงเทพ แต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองและผังเมืองเนี่ยทำให้มีการวางแผนเมืองที่เปลี่ยนไป แล้วกรุงเทพจากที่เป็นเมืองที่ใช้คลองเป็นหลัก ก็กลายเป็นใช้ถนน และนี่คือเรื่องของการขับรถเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ และหาคำตอบกันว่าทำไมพวกเราถึงได้ใช้รถใช้ถนนกันเยอะขนาดนี้
สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก่อนที่จะเริ่มขับรถทางไกลนะคะ ก็คือเราจะต้องไปเช็ครถแล้วก็เปลี่ยนยางก่อนค่ะ
วันนี้ปั๋นก็มาที่ Grip นะคะ เป็นศูนย์บริการยางรถยนต์ครบวงจรที่วางใจค่ะ พร้อมให้บริการด้วยสินค้ายางรถยนต์ที่นำเข้าจากมาตรฐานระดับโลก เช่น Toyo Tire Nitto Tire แล้วก็ Nankang Tire นะคะ ครบครันด้วยเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบและให้บริการที่ทันสมัย มีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่มากด้วยประสบการณ์ และก็ความใส่ใจ สามารถจบเรื่องช่วงล่างให้คุณได้อย่างแน่นอน คุณจะได้รับสินค้าและการบริการในระดับมาตรฐานสากล เพื่อการขับขี่และการเดินทางที่ปลอดภัยนะคะ เรื่องช่วงล่าง เคลียร์จบไม่เหลือ เชื่อช่าง Grip
และหลังจากนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ ตามโจทย์ต่อว่าเราจะไปที่ไหนกันได้บ้างครับ นี่นี่ถ้าดูข้างทางตอนนี้มันแบบเป็นที่น่าเขียวๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอเค
เอาอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
I just wanna say that I feel.
แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราก็จะออกได้ไงแล้วเราเลี้ยวซ้ายอีกที
เออเฮ้ยนี่นี่นี่เราเราจอดรถเหมือนรถคันนั้นกันดีกว่า
ที่แรกที่เราตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเข้าไปพักเป็นคลองที่อยู่ติดกับถนน เป็นคลองยาวๆ มีต้นไม้เต็มสองข้างทาง ตอนที่เราขับเข้าไปก็เห็นมีรถคันอื่นจอดอยู่ด้วย แต่ว่าที่แบบนี้เป็นอะไรที่ถ้าขับรถไปเที่ยวปกติอะเลยแน่นอน ซึ่งก็ตรงกับที่ตั้งใจไว้แต่แรกอะแหละว่าคลิปนี้เราอยากจะลองเที่ยวแบบไม่ต้องมีจุดหมายแต่ enjoy อะไรเล็กๆน้อยๆข้างทางแบบนี้ดู พอเปิดท้ายรถเอาสมุดมาวาดรูปก็เหมือนนั่งเล่นในสวนสาธารณะเหมือนกัน
ตอนนี้เราสั่งข้าวมากินนะคะ เดี๋ยวรอให้เขามาส่ง ระหว่างที่รอข้าวเนี่ยเราก็จะวาดรูปวิวตรงนี้ไปด้วย เพราะเราว่ามันน่ารักดี แล้วก็ตั้งใจว่าจะฝึกวาด landscape ให้มากขึ้น เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราอ่อน ก่อนหน้านี้จะวาดแต่คนไม่ค่อยได้วาด land เท่าไหร่ แล้วเวลาวาดจากรูปถ่ายอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนเวลาเห็นจริงอ่ะเพราะว่าด้วยตาของจริงเรามองเห็นระดับแสงและเลเวลของสีต่างๆมากกว่านิดนึง คือคลิปเนี้ยจริงๆความตั้งใจที่ทำก็คือเราอยากจะ enjoy อะไรข้างทางแหละ มันก็ไม่ได้เป็น challenge ที่แบบมุ่งมั่นแบบฉันอยากจะเลี้ยวซ้ายอะไรขนาดนั้น คือหลักๆก็คือเราว่าบางทีเวลาขับรถไปเที่ยวกันอะเราจะเห็นวิวสวยๆระหว่างทางใช่ไหม แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้แวะกันหรอก เพราะว่าเรามีที่ที่ตั้งใจจะไปไง แต่ว่าพอออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะได้สังเกตอะไรระหว่างทางเยอะขึ้น ซึ่งก็ดีเหมือนกัน
I wanna take you there.
จุดที่เราไปนั่งเล่นเนี่ยคือคลองประปามหาสวัสดิ์ในเขตบางคูรัด พอกลับมาเรามาดูใน Google Map อะเห็นว่าแถวๆนั้นมีคาเฟ่เยอะเลย น่าจะเพราะว่าบรรยากาศดี ก็ถ้าเกิดไม่อยากนั่งอย่างเงี้ย ก็ไปนั่งคาเฟ่ได้ ถ้าช่วงใกล้ๆพระอาทิตย์ตกดินน่าจะสวยมาก
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh, oh.
ไปต่อฮะ ไปต่อ
จากตรงนั้นเราก็ขับไปต่อแบบงงๆนะ พยายามหาอะไรดู แล้วก็เจอว่าพอออกมาจากตรงคลองประปาเนี่ย ข้างทางมีนาเยอะมากแล้ว เป็นนาที่เขียวมาก
มีนา
ซ้าย
เข้าไปเที่ยวในนากัน เฮ้ยมันเขียวมากเลยอ่ะ
ห้ามเลี้ยว ห้ามเลี้ยวขวาแต่ไม่ได้ห้ามถอยหลังใช่ไหม
ไม่ ทำไมเราออกไม่ได้ใช่ไหม
เราสามารถถอยหลังออกได้
ตอนขับเข้ามานี่ก็คิดตลอดว่าถ้ามันไม่มีทางให้เลี้ยวซ้ายออกไปจากนานะ เราต้องถอยหลังไปตลอดทางนะ เหนื่อยแน่
นนทบุรีก็มีอะไรเยอะเหมือนกันนะ กี้มีคลอง นี่เป็นนาเห็นหน้าแล้วสงสัยไหมว่าเมื่อก่อนสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรม แล้วก็ใช้เรือเพราะแม่น้ำเยอะ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงผังเมืองกลายเป็นแบบเน้นขับรถได้นะ ต้องเข้าอินเสิร์ตแล้วแหละ
ตัดภาพมาในอนาคตนะคะ เป็นปั่นที่กำลังตัดคลิปจะมาตอบให้ฟังว่าทำไมนะคะ สมัยก่อนเนี่ยบางกอกถึงกับได้ชื่อว่าเป็นเวนิสแห่งภาคตะวันออก คนพูดเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสไลฟ์สไตล์ของผู้คนน่ะ center ที่คลองเป็นหลัก ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคลองขุดที่ถูกขุดขึ้นมาตอนสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ในลักษณะที่เหมือนใยแมงมุมจนกระทั่งพอประมาณรัชกาลที่สี่นะคะมีรับสั่งให้ตัดถนนตามแบบชาติตะวันตกขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งก็คือถนนเจริญกรุง หนึ่งในสาเหตุที่ตัดถนนนี้นะคะ quote unquote พวกยุโรปเขามาอยู่ในกรุงมากันทุกปีทุกปี ด้วยประเทศบ้านเมืองเขามีถนนหนทางเรียบร้อยเรียบรื่นไปทุกบ้านทุกเมือง บ้านเมืองของเรามีแต่โละรกเลี้ยว ถนนหนทางก็เป็นตรอกเล็กตรอกน้อยซอยเล็กหนทางใหญ่ก็เปรอะเปื้อนไม่เป็นที่เจริญตา ขายหน้าแก่ชาวนานาประเทศ แย่ขนาดนั้นเลยเหรอหลังจากที่สร้างถนนแล้ว success เนี่ยบ้านเรือนก็เริ่มหันหน้าจากคลองเนี่ยเข้ามาหันหาถนน แล้วต่อมาไม่นานก็มีการตั้งบริษัทไฟฟ้าสยามขึ้นเป็นครั้งแรกทำให้บนถนนที่เคยมืดๆเนี่ยตอนนี้ก็มีแสงสว่างเป็นแสงไฟละทำให้เกิดภาพที่สวยงามและปลอดภัยที่ผู้คนออกมาเดินเที่ยวนอกบ้านยามค่ำคืน และที่สำคัญที่สุดจุดเปลี่ยนที่ใหญ่มากๆก็คือรถม้าจักรยานแล้วก็รถยนต์ส่วนตัว แล้วก็รถขนส่งสาธารณะอย่างรถราง ซึ่งเข้ามาในกรุงเทพอย่างรวดเร็ว คือกรุงเทพเนี่ยเหมือน speed run นะนึกออกปะแบบตอนแรกตัดคลองก็คือเป็นคลองใยแมงมุมที่ดีมากๆ แล้วต่อมาก็ตัดถนน แล้วถนนก็คือเจริญ แล้วก็มีไฟฟ้าเลย แล้วก็มีขนส่งทางบกที่เป็นแบบอะไรแบบเนี้ยเข้ามาอย่างรวดเร็ว หลังจากที่มีถนนไฟฟ้าตึกแถว กรุงเทพเนี่ยก็เปลี่ยนหน้าตาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เกิดระบบการค้าเสรี นับเป็นยุคแรกที่ถือกำเนิดห้างร้านสถานประกอบการ แล้วก็เป็นหมุดหมายความทันสมัยที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมสยามประเทศอย่างรวดเร็ว ก็เรียกได้ว่าการเปลี่ยนจากคลองมาเป็นถนนเนี่ยพลิกโฉมกรุงเทพไปตลอดกาลทำให้มันกลายเป็นเมืองแบบที่เรารู้จักในทุกวันนี้
อากาศร้อนมากเหมือนแอร์จะ heat ซึ่งก็งงว่าเออแอร์ heat ได้ด้วยเหรอแอร์แอร์ไม่ควรจะ heat แอร์ควรจะเป็นสิ่งที่ต่อสู้กับสิ่งนี้สิเราจะเลี้ยวซ้ายต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสถานที่หน้าที่น่าถ่าย นะคะทุกคน นี่คือการก็ยังเลี้ยวซ้ายอยู่เพราะว่าดีมจะทำการกลับรถกลับรถและกลับรถใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่เราก็จะถือว่าเป็นการเลี้ยวซ้าย งงไหมแบบเราไม่ได้ห้ามถอยหลัง เรากำลังจะถอยหลัง
แล้วก็
นะ นี่คือถอยหลังแล้วนะพอถอยหลังเสร็จแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย
ปัด
ปัดน้ำฝนทำไม แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายเฮ้ยไอติมไผ่ทองหยุดกินไอติมไผ่ทองได้ไหม เท่าไหร่คะ
อร่อยไหม
ตกเลยให้ไปหมด คือตอนนี้ขับมาแบบสามสิบกว่ากิโลใช่ปะเป็นทางตรงตลอด แล้วก็คือคิดว่ารอดแล้วฉันจะได้ฉากจบเป็นสะพานที่ยื่นออกไปในทะเลแล้วมันจะเป็นพระอาทิตย์ตกแล้ว แต่ ห้ากิโลสุดท้ายมันบอกว่าอีกนิดนึงต้อง turn right เราจะทำยังไงดีดีมคือมัน turn right นิดเดียวแล้วมันเดินแล้วมันถึงสะพานเว้ย ว่า
เนี่ยแค่นี้ก็ต้องเตือนแล้ว ไม่ร้ายอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่นับ อันนี้ถือว่าเป็นถนนปกติที่ไม่มีสามารถจะ turn left ได้ สวยจังเลย
เราเลี้ยวซ้ายไปเราเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ก่อน แล้วเราวกกลับมาด้วยการยูเทิร์นทางซ้าย
อ่ะ ยูเทิร์นทางซ้าย
แล้วค่อยตรงไปทางนี้
เออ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 ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลุ้นมากเลยเนี่ยลุ้นมากเลยเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องมาเถียงกันอยู่ว่าทำยังไงถึงจะเลี้ยวซ้ายไปตรงนั้นได้
ได้ปะวะ เห็นปะ
เลี้ยวซ้ายเข้าที่จอดรถนะคะทุกคน
อุ้ย
อุ๊ย
สวยมากเลยอ่ะ
ว้าวจะเลี้ยวซ้ายให้ถึงที่สุด ถ้าไม่ได้เปลี่ยนยางก่อนมานะคะว้าย
ก็คือหมุนล้อแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
เฮ้ย ดีเมื่อกี้ถือว่าขวาปะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกมันเป็นถนนที่เราต้องไป
อ้ายเลี้ยวซ้าย
โอ้
ไปจบที่ นกเต็มเลยดิ จริง
I met an old man.
เฮ้ยตอนแรกนึกว่าวันนี้จะไม่ได้เจออะไรแบบนี้แล้วอะ
I said, tell me your story.
บ้า
He took out an old pen
สวยมาก
and wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he'd wrote. It said, son, when you grow up, you'll be fine.
เป็นความบังเอิญที่ดี อืม สรุปเราออกจากบ้านกันตอนเที่ยง มาถึงที่นี่หกโมงเย็น ก็ไปหลายที่เหมือนกันนะ คือเราขับอย่างเงี้ยแล้วเราก็แหวกลงมาอย่างเงี้ยเหมือนมัน
ใช่เราต้องวกซ้ายไง
อืม แต่เธอก็ใช้สูตรโกงดึบถอยหลังเพื่อซ้ายหลายรอบเหมือนกันนะ เราต้องคุยกันไปเรื่อยๆจนพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่าเราจะได้ขับรถแบบปกติกลับบ้านได้
ใช่ใช่
สุดท้ายไม่ว่าการเดินทางจะพาเราไปจบที่ไหน ความปลอดภัยก็สำคัญที่สุด ดังนั้นอย่าลืมเช็คสภาพยางทุกครั้งก่อนออกเดินทาง วันนี้ผมไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย